นี้พลังงานของชาวเสาร์วันนี้เพิ่งเป็นวันอังคารนะ แต่วันนี้เป็นวันสิ้นเดือน คุณเหนื่อยมากเลยนะ คุณทำอะไรมาหลายอย่าง คุณอาจจะเจออุปสรรคปัญหาทำให้วันนี้คุณเหนื่อยล้าในการที่จะเผชิญชีวิตนะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน การเงินเป็นเรื่องที่คุณจะต้องเข้าแก้ไขปัญหาทุกอย่าง สิ่งที่คุณเหนื่อยน่าจะเกิดจากเรื่องการเงินด้วยนะคะ การเงินจะทำให้คุณจะต้องวิ่งเต้นในการที่จะไปหาเงิน รวมทั้งอาจจะต้องแก้ปัญหาให้กับคนอื่น คุณก็จะเป็นคนที่ถ้าใครมีปัญหาในครอบครัวคุณ คุณจะเป็นคนดูแล แล้วคุณก็จะเป็นไฟเตอร์ที่เข้าไปแก้ไขปัญหานะ ยังโชคดีนะที่เรื่องการงานของคุณยังไม่ทำร้ายคุณนะคะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงร้านอาหารเรื่องของความสวยงาม วันนี้คุณยังไปได้ดีอยู่ แต่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็ด้วยนะคะ คุณก็ยังทำงานไปได้ดี รวมถึงการงานของคุณถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องที่พูดไปแล้ว การงานของคุณยังสบายๆอยู่นะ ยังไม่เหนื่อยหนักยังทำไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีในเรื่องของการทำงาน ส่วนเรื่องของความรักนะคะ บอกได้ว่าคนวันเสาร์คุณรักใครรักจริงนะ แต่ถ้าคุณเกลียดใครแล้วคุณเกลียดแล้วเกลียดเลย เกลียดแรงมากๆ วันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ คุณจะจบความสัมพันธ์ไปนะคะ แล้วคุณจะเดินหน้าต่อไปสู่ความสัมพันธ์ใหม่นะ ถ้าคุณเป็นคนโสดก็ความรักของคุณจะเป็นความรักที่ไม่ค่อยโรแมนติกนะ คุณรักจริงแต่คุณอาจจะไม่ค่อยกล้าแสดงออกให้คนอื่นรู้นะคะ มันจะยังไม่ส่งผลในเรื่องความรักที่ดีสำหรับคนโสดนะ ก็ดีกว่าคนมีคู่ละกันนะคะ วันนี้ความรักไม่ใช่เรื่องดี การเงินไม่ใช่เรื่องดีนะ อาจจะทำให้คุณเหนื่อยเท่านั้น การงานเป็นเรื่องที่ดีที่สุด ขอให้ชูดวงในเรื่องการงานณวันนี้แล้วผ่านพ้นไปให้ได้นะคะ